ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผม ครับเรานี้เรามาลุ้นกันครับผม ขุดตอใหญ่ครับ เอาออกได้ไหมครับผม ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับเจ้านาย ขออนุญาตพูดเสียงในฟิวครับผม ต่อใหญ่พี่น้อง แข็งก็แข็งครับแกนก็แกนงัดก็บ่ออก ข้างล่างก็เป็นลูกลังครับผม ข้างล่างเป็นลูกลังครับ มันกลไม่เข้าคือมันกลไม่เข้าผมดูครับ ดึงไปนี่ ดากกระดกครับ ผมก้นไม่โคกระดกขึ้นเลยครับผม ออกยากมากพี่น้อง ดูครับผม ดูวิวที่ด้านครับผมเนี่ยมีภูเขาครับผม ดูง่ายๆแต่มันไม่ง่ายครับโอ้ ออกได้บ่ดอดูครับผม เอาครับพี่น้อง มาลุ้นด้วยกัน หลุดไม่โคยก ยังไม่ได้ครับ ผมล้วงเข้าไปเยอะแล้วครับเนี่ย ล้วงยังไงก็ไม่ได้มันติดอะไรก็ไม่รู้ เจ้าที่ดึงไว้บ่น้อยเจ้าที่เอ้ย ปู่เอ้ยปล่อยให้ลูกหลานเนี่ย ดูครับ จะดึงไว้ถอลูกหลานเสียออกเลยป่ะเนี่ย ดูครับ แกนก็แกน กลก็ไม่เข้าดูครับ แกนขนาดเลย บอกแล้วว่ามันแกนเนี่ยลูกลังเนี่ยมันกลไม่ได้ โยกยังไงก็ไม่ขึ้นครับ เอาแล้วครับพี่น้อง โอ้ยกลยากครับพี่น้อง มันไม่หมูครับ ผมก็หุนหวยเหมือนกันครับเอาออกไม่ได้เนี่ย <laughs> เริ่มหุนหวยแล้ว <laughs> บางท่านว่าทำไมไม่เดินรอบ มันรอบยังไม่ได้ครับเพราะว่า มันคาขี้ดินอยู่มันคากล้องดินอยู่ครับ โอ้เจ้าที่แรงหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม ถอยก่อนครับถอยก่อนถอยก่อน เนี่ยใช้เวลานานแล้วครับผมเนี่ย มันสงสัยจะเป็นตอไม้เก่าครับผมเพราะว่าบริเวณเนี่ยบริเวณแถวเนี่ย มันจะเป็นเนินครับ เนี่ย มันมีภูเขาแถวนี้สมัยก่อนเนี่ย เจ้าของที่บอกว่ามันจะเป็นป่าครับ ป่าไม้เยอะแล้วก็จะมีตอไม้เก่าๆครับ ทุกวันนี้ มันก็จะเหลือแค่ ตอไม้ครับ เพราะว่าไม้ใหญ่ๆเนี่ย โดนคนเลื่อยหมดแล้วครับ โดนตัดโดนโค่นหมดแล้ว พูดง่ายๆครับผม เนี่ย ไม้หยังพี่น้อง ผมเบิ่งก่อน ไม้ตะเคียนบ่ คือมันตอไม้พะยูงติ <laughs> ไม้หยังเนาะพี่น้อง ไม้หยังกะซ่างมันเถาะ หาวิธีดึงออกก่อน เอาออกบ่ได้มื้อนี้เด้อครับ บ่ต้องเมือบ้านหรอก บ่ต้องขับรถหรอก ค่อยๆแซะครับพี่น้อง ถ้าเป็นแมคโครตัวใหญ่รุ่น 200 เนี่ย ผมว่าจะดึงออกได้ครับ แต่คันนี้มันเป็นตัว 140 ครับผม แมคโครตัว 140 ในความคิดผมก็คือ มันพอกระเทินพี่น้อง มันสิคันใหญ่ก็บ่ใหญ่ มันสิคันน้อยก็บ่น้อย รุ่นพอกระเทินเนี่ย OBA 140 ครับ โอ้ย สิใหญ่ก็บ่ใหญ่ โอ้ สิน้อยก็บ่น้อย ดู เบิ่งกล้องผมชัดเบิดเลยพี่น้อง บ่แม่นปอบเขา เอา ขออนุญาตครับ ออกแล้วพี่น้อง ออกแล้ว ออกแล้ว โอ้ย ครับผม ออกแล้วครับ ออกแล้วครับ ออกแล้ว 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 <laughs> ปาดโธ่ ปาดโธ่ เล่นผมขนาดบรรยากาศเย็นๆครับผม เบิ่งครับพี่น้อง ดูความใหญ่ครับ เห็นไหมพี่น้อง ใหญ่ไหม ใหญ่ไหมครับ ปาด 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 โคตร โคตรพอตอ โอ้ย ใหญ่ฮ้ายใหญ่ขาด เอาไว้นี่ละเจ้าเอ้ย โธ่ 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 ครับ นี่คือตอยักษ์ครับ ตอใหญ่ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยครับ เพื่อที่ผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับผม จาก ส.ประดิษฐ์ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับเจ้านาย